สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวยุทธคนรักธรรมชาติ นะครับ วันนี้บ่าวยุทธมาพูดถึง นะครับชีวิตของบ่าวยุทธนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องๆนะครับ ได้รู้ นะครับ ซึ่งอาจจะมีชีวิตเหมือนบ่าวยุทธ หรือไม่เหมือนก็อาจจะใกล้เคียง ใน อี พี ที่สอง นะครับ ตอนที่บ่าวยุทธนะครับ เรียนจบมานะครับ ได้ทำงานการขายมา ห้า ปี นะครับ แล้วก็ นะครับ มาประกอบกิจการ นะครับ อีก ห้า ปี นะครับ ณ ปัจจุบันนี้ก็ได้เป็นเจ้าของกิจการมาประมาณสัก น่าจะประมาณสักเกือบ เกือบสิบปีแล้วล่ะ นะ บางคนอาจชีวิตคล้ายๆกัน บางคนอาจจะจบมหกมสาม หรือปหก แต่ที่สำคัญเลย จุดมุ่งหมายของ ตัวเราก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือว่าเงินที่เอาใช้ในชีวิตประจำวัน อย่าดูถูกตัวเอง ว่าไม่จบสูง จบต่ำ แม้จะนะครับ ยากจน นะครับ ไม่มีรายได้ แต่เรายังมีความสามารถ แม้แต่แม่ค้าทำข้าวแกงขาย ปิ้งไก่ขาย ขายกล้วยทอดขาย ขายของตลาดนัด ตลาดคลองถม เปิดร้านขายอะไรต่างๆ เป้าหมายของแต่ละคนก็คือเงิน ที่จะมาใช้ในครอบครัว บางคนมีความสามารถเยอะก็ขายของได้เยอะ บางคนมีความสามารถน้อยขายของได้น้อย บางคนไม่มีความสามารถเขาก็ทำนากรีดยาง ปลูกพืชผลทางการเกษตร ก็มีรายได้ เอารายได้ตรงนั้นไปจุนเจือครอบครัว นะครับ เป้าหมายของคนก็คือ เงิน แล้วก็สามารถทำให้ครอบครัวเราอยู่ได้ อยู่ในสังคมได้ อยู่มีความสุข มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ไม่สำคัญว่าคุณจะต้องจบสูง นะ ต้องแต่งตัว นะครับ เท่หล่อสวย รับราชการ จุดหมายคุณก็คือมีเงิน นะครับ เงิน นะครับ ไม่สำคัญว่าคุณจะมีมากหรือมีน้อยนะ มันเอาสามารถที่คุณสามารถดูแลครอบครัวคุณได้ แค่นั้นคุณก็มีความสุขดูแลครอบครัวคุณ ไม่ใช่ว่าคุณต้องมีเป็นแสนเป็นล้านนะ ร้อยล้านพันล้านไม่ใช่ อย่าลืมว่าชีวิตของเรานะ อยู่ได้มันมันไม่นานนะ นะครับ เหมือนชีวิตประยุทธ์นี่แหละ เนาะ ก็ คิดเหมือนคนอื่น เพราะว่าถูกปลูกฝังมาแบบนั้น ต้องใจใจตั้งใจเรียน เรียนหนังสือให้เก่งๆเรียนให้ได้สูงๆ ให้จบสูงๆ แต่จบมาแล้ว รายได้มันไม่ balance กัน มันเหมือนกับว่าชีวิตเราเนี่ย ต้องเป็นลูกจ้างเหรอ ทำเองไม่ได้เหรอ เป็นเจ้าของกิจการไม่ได้เหรอ ทำอะไรหลายๆอย่างไม่ได้เหรอ ต้องทำสาขานั้นอย่างเดียวเหรอ ซึ่งเมื่อเราไปที่ตลาด ไปอำเภอ ไปจังหวัด เห็นคนมีตึกรางบ้านช่องใหญ่โตเปิดร้านกัน เขาไม่ได้จบสูงเหมือนเรา ไม่ได้เรียนเก่งด้วย แต่ทำไมเขามีรายได้ที่เยอะ มีห้องเช่ามีอะไรต่างๆ เกิดจากอะไร ซึ่งไม่มีใครบอก การศึกษาสอนให้เราเป็นลูกจ้าง เป็นหุ่นยนต์ ที่ไปทำงานในโรงงานไปรับคำสั่งเขา ซึ่งไม่มีความคิดนอกเหนือจากนั้นเลย เพราะเขาปลูกฝังตั้งแต่เด็ก ว่าต้องทำตามแบบนั้นนี้ห้ามแหวกนอกกฎ ใครที่นอกกฎต้องโดนทำโทษ แต่เมื่อสู่ชีวิตจริงแล้ว มันไม่เป็นอย่างนั้นครับ เห็นคนแต่งตัวดีนะ ตำแหน่งรับราชการเยอะแต่ไม่มีตังค์ เป็นหนี้เป็นสิน ยืมนู่นยืมนี่ กับผมเห็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดา แล้วเขามีเงินมีทรัพย์สินมีใช้จ่ายอย่างสะดวกสะดวกสบาย ทำไมเขามีความสุขนะ ลองคิดใหม่มุมมองใหม่นะ อย่าด้อยค่าตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นชาวไร่ชาวสวนชาวนา จบมสามมหก หรือปริญญาตรีนะ สิ่งเป้าหมายของคนก็คือเราต้องหารายได้หาเงินมาจุนเจือครอบครัว จะหาวิธีไหนก็ได้ที่มันไม่ผิดกฎหมาย และใช้ชีวิตอย่างให้มีความสุข ตามที่รายได้เรามีความสามารถเรามี อย่างนั้นถึงจะมีความสุขมากกว่า เพราะชีวิตคนเรามันไม่ได้ยืนยาวนะ อย่างชีวิตบ่าวยุทธก็คร่าวๆนะครับ ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเจอ อี พี ที่สามนะ เรามาเล่าประวัติการงานของบ่าวยุทธต่อ บ่าวยุทธทำงานอะไรมาบ้างนะ เอาฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะ กับช่องบ่าวยุทธคนรักธรรมชาติ ไว้ต่อ อี พี ที่สามนะครับ ว่ามีชีวิตแต่ละท่านเป็นเหมือนบ่าวยุทธไหมนะครับ อ่ะ คลิปนี้ฝากไว้นี่ก่อน สวัสดีครับ